ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสาน ดาว หญิงสาววัยสามสิบปี มีหน้าตาดี เคยทำงานในโรงงานเสื้อผ้า แต่ชีวิตไม่มั่นคง มีหนี้สินครอบครัว และพ่อแม่ก็แก่ชรา ดาวเคยแต่งงานกับหนุ่มไทย แต่สามีเจ้าชู้ทิ้งเธอไปกับผู้หญิงคนอื่น ทำให้ดาวเกลียดผู้ชายไทยบางคนจนฝังใจ ดาวเริ่มมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับฝรั่งผ่านโซเชียล เธอฝันว่าจะมีชีวิตที่หรูหรา ได้เงิน ได้ทอง เหมือนที่คนในหมู่บ้านหลายคนพูดว่ามีผัวฝรั่งแล้วสบาย เธอรู้จักกับจอห์น ชายชาวอังกฤษวัย ห้าสิบห้า ปี ทำธุรกิจเล็กๆ เกี่ยวกับร้านอาหารในบ้านเกิด เขาเป็นคนใจดี สุภาพ และจริงใจ แต่ไม่ใช่เศรษฐี ดาวตัดสินใจแต่งงานกับจอห์น แม้เขาจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบและดูแลเธอ ดาวย้ายไปอยู่กับจอห์นที่อังกฤษอยู่ช่วงหนึ่ง ได้เห็นชีวิตในต่างแดนไม่ได้สบายอย่างฝัน ต้องทำงานบ้าน ช่วยร้านอาหาร และเจอความหนาวเหน็บ ทั้งเหงา และความต่างทางภาษา แต่ดาวก็ไม่อยากให้คนในบ้านที่อยู่บ้านนอกดูถูกเธอ เธอจึงกลับไปเยี่ยมบ้าน พร้อมกับสร้างภาพให้ดูดี เธอใส่ทองปลอม แต่ทำทีเหมือนทองแท้ ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมปลอมจากตลาดนัดมาใส่ และพูดว่าของทุกอย่างแพงมาก ได้มาจากเมืองนอก ดาวเริ่มอวดญาติและเพื่อนบ้าน บอกว่าชีวิตที่อังกฤษสบายมาก มีสามีเลี้ยง ไม่ต้องทำงาน แค่ช้อปปิ้งอย่างเดียว ชาวบ้านหลายคนก็อิจฉา บางคนก็เชื่อสนิทใจ บางคนแอบหัวเราะ เพราะว่าเห็นพิรุธ มีอยู่วันหนึ่ง ดาวได้เช่ารถเก๋งหรูมาขับอวดในงานบุญหมู่บ้าน ทำตัวเป็นคุณนายฝรั่ง แจกเงินเล็กๆน้อยๆให้ญาติและเด็กๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่ารวยมาก เธอชอบเปรียบเทียบว่าอยู่เมืองนอกดีกว่า คนไทยจนๆ ไม่มีอนาคต ทำให้บางคนรู้สึกไม่พอใจ ดาวโพสต์เฟซบุ๊กทุกวัน ถ่ายรูปบ้านเมืองอังกฤษ ที่จริงคือบ้านเช่าธรรมดา โพสต์อาหารหรู แต่จริงๆ กินอาหารง่ายๆ เธอเริ่มสร้างระยะห่างกับเพื่อนเก่า และพูดจาดูถูกพวกเขาว่าไม่มีฝรั่งก็ต้องลำบากต่อไป ในขณะเดียวกัน จอห์นที่กลับมาอยู่ไทยด้วยก็รู้สึกอึดอัด เพราะดาวพยายามบังคับให้เขาทำตัวเหมือนเศรษฐี ทั้งที่รายได้จริงๆของเขาก็แค่พอใช้ จอห์นเริ่มพูดว่า ยูไม่ต้องอวดก็ได้ อยู่เรียบๆง่ายๆ มีความสุขกว่า แต่ดาวก็ไม่ฟังจอห์นเลย ดาวถูกชาวบ้านถามว่าทำไมไม่สร้างบ้านใหญ่ๆ แบบเมียฝรั่งคนอื่น เธอแก้ตัวว่ากำลังจะสร้างแต่ยังไม่เสร็จ มีงานเลี้ยงรวมญาติ ดาวพยายามเอาหน้า แต่เผลอพูดภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆ จนเด็กๆก็แอบหัวเราะกัน ชาวบ้านบางคนก็เริ่มสงสัย เพราะเห็นจอห์นใช้ชีวิตประหยัด ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ไม่กินอาหารหรูแบบที่ดาวเล่า นิด เพื่อนเก่าสมัยมัธยมของดาวที่ไม่ชอบการอวดรวย แอบกระซิบเพื่อนๆว่า ดาวมันโกหก แกดูสิ ทองก็ปลอม รถก็เช่า ข่าวลือก็เริ่มแพร่ไปทั้งหมู่บ้าน วันหนึ่ง ดาวพยายามจัดงานใหญ่ที่บ้านเพื่อโชว์ความรวย แต่ไฟดับ รถเช่าถูกตามมายึดต่อหน้าญาติพี่น้อง ทุกคนก็ได้เห็นความจริง เด็กๆเอาสร้อยของดาวไปลองขูดกับหิน แล้วทองลอก ทุกคนถึงกับอึ้ง หัวเราะกันลั่น ดาวเสียหน้าอย่างหนัก จอห์นโกรธที่เธอโกหกและสร้างภาพจนทำให้เขาเสียชื่อเสียง มีการเถียงกันอย่างรุนแรง และดาวพูดว่า ฉันทำเพื่อศักดิ์ศรี ไม่อยากให้ใครดูถูกว่ามีผัวฝรั่งแต่ก็ยังจน จอห์นตอบว่า แต่ยูลืมไปแล้วว่า ความสุขไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ภาพลวงตา ดาวได้แต่ร้องไห้ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์นั้น ดาวก็ไม่กล้าออกจากบ้านหลายวัน แต่แม่ของเธอปลอบว่า ลูกเอ้ย คนเรามีเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น อย่าไปแข่งกับใครเลย จอห์นตัดสินใจให้อภัยดาวแต่มีเงื่อนไขว่าถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องเลิกสร้างภาพและใช้ชีวิตจริงๆอย่างที่เป็น ดาวเริ่มกลับมาช่วยงานบ้าน ทำนาอย่างถ่อมตัว รู้จักทำข้าวขายในตลาดกับแม่ แม้จะเสียหน้าไปบ้าง แต่เธอได้เรียนรู้ว่าความรัก ความซื่อสัตย์ และการใช้ชีวิตที่พอเพียงสำคัญกว่าการอวดรวย หลังจากความจริงเรื่องทองปลอม รถเช่า และการอวดรวยถูกเปิดโปง ดาวเสียหน้าในสายตาชาวบ้านมาก ทุกครั้งที่เดินผ่านตลาดจะถูกซุบซิบนินทา บางคนพูดประชดว่า คุณนายฝรั่งมาแล้ว ซื้อผักนี่มีแบรนด์จากอังกฤษหรือเปล่า ทำให้ดาวอายจนอยากหนีไปไกลๆ จอห์นก็พยายามปลอบดาว แต่ดาวก็ยังฝังใจว่าเธอกลายเป็นตัวตลกของหมู่บ้าน ดาวเริ่มมีปัญหากับจอห์น เธอรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจความกดดันของเธอที่ต้องการเปรียบเทียบกับเมียฝรั่งคนอื่นที่กลับมาสร้างบ้านใหญ่จริงๆ ขณะเดียวกัน จอห์นก็อยากใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่สนใจคำพูดของคนอื่น แต่ดาวกลับทุกข์ยิ่งขึ้น ในหมู่บ้านก็มีแอน เมียฝรั่งอีกคนที่แต่งกับชาวเยอรมัน สามีรวยจริง กลับมาสร้างบ้านใหญ่โตและเปิดร้านกาแฟหรู ทุกคนชมแอนว่าเป็นตัวอย่างของเมียฝรั่งที่ประสบความสำเร็จ ยิ่งทำให้ดาวเจ็บใจมากขึ้น ดาวพยายามกดดันจอห์นให้หาเงินมากขึ้น บางครั้งถึงกับพูดว่า ทำไมยูไม่รวยเหมือนฝรั่งคนอื่น จอห์นเสียใจและเขาทำเต็มที่แล้ว แต่รายได้จากร้านอาหารที่อังกฤษไม่ได้มากพอที่จะสร้างบ้านใหญ่โต ดาวก็เริ่มอิจฉาแอนและอยากหาทางเอาชนะ ดาวเริ่มติดต่อกับคนรู้จักที่แนะนำการลงทุนออนไลน์ พวกแชร์ลูกโซ่ บอกว่าเมียฝรั่งอย่างเธอต้องรวยเร็วๆ จอห์นเตือนว่าเป็นการโกง แต่ดาวก็ไม่ฟังกลับลงทุนเงินเก็บของจอห์นจำนวนมาก ดาวเริ่มมีเงินก้อนเล็กๆขึ้นมาในช่วงแรก เธอจึงคิดว่าตัวเองกำลังจะรวยจริง และนำไปอวดชาวบ้านว่า ฉันลงทุนหุ้นเมืองนอก ชาวบ้านบางคนหลงเชื่อ และเอาเงินมาร่วมกับดาว ทำให้เธอเหมือนคนมีบารมี แต่ไม่นานนัก การลงทุนก็ล้มเหลว ดาวถูกโกงเงินหมด แถมถูกชาวบ้านที่ร่วมลงทุน ด่าว่าเป็นคนพาไปเสียเงิน หลังจากสูญเสียเงินก้อนใหญ่ ความสัมพันธ์ของดาวกับจอห์นก็แย่ลงอย่างหนัก จอห์นผิดหวังที่ดาวไม่เชื่อฟัง ซ้ำยังดื้อรั้นเพราะอยากอวดรวย จนทำให้ทั้งคู่เดือดร้อน ดาวเริ่มโทษว่าเพราะยูไม่รวย ฉันเลยต้องหาทางเอง จอห์นโกรธและพูดว่า ถ้าอยู่กับยูแล้วต้องโกหก ต้องอวด ฉันจะกลับอังกฤษ ดาวกลัวว่าจะถูกทิ้งเหมือนตอนสามีไทยเก่า แต่ความดื้อในใจก็ยังไม่ยอมแพ้ หลังจากนั้นดาวก็ตกอยู่ในภาวะโดดเดี่ยว ไม่มีใครเชื่อใจ ชาวบ้านที่เคยชมก็หันไปนับถือแอน วันหนึ่งแม่ดาวล้มป่วย ดาวต้องดูแลแม่ด้วยตัวเอง เธอเริ่มเห็นคุณค่าของครอบครัวมากกว่าเงินทอง จอห์นแม้จะโกรธ แต่ก็ยังอยู่ช่วยดูแลแม่ดาว ไม่เคยทอดทิ้ง ดาวเริ่มตระหนักว่าที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตผิดพลาด เพราะมัวแต่สนใจสายตาคนอื่น จนลืมความจริงของตัวเอง นิดเพื่อนเก่าที่เคยดูถูกดาว กลับมาช่วยหาข้าว หายา เธอบอกว่าความจริงมันรักษาได้ทุกอย่าง ถ้าแกกล้าที่จะยอมรับ ดาวตัดสินใจออกมายอมรับความจริงกับชาวบ้าน ว่าเธอเคยโกหกและพยายามอวดรวย เพราะกลัวถูกดูถูก แม้บางคนยังหัวเราะ แต่หลายคนก็เห็นใจที่เธอกล้ายอมรับ จอห์นยื่นมือให้โอกาสครั้งใหม่ บอกว่าเราไม่ต้องรวย แค่รักและซื่อสัตย์ก็พอ ดาวกับจอห์นเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ เปิดร้านขายอาหารฝรั่งในตลาด ใช้วิธีที่จริงใจและสร้างภาพทำให้ลูกค้าชอบ ดาวและจอห์นเปิดร้านอาหารฝรั่งผสมอีสานในตลาด เช่น สเต็กไก่เสิร์ฟคู่กับส้มตำ จอห์นลงมือทำเอง ดาวคอยช่วยเสิร์ฟและพูดคุยกับลูกค้า แรกๆ ร้านไม่ค่อยมีคน เพราะชาวบ้านยังไม่ชินกับอาหารฝรั่ง แต่พอมีเด็กวัยรุ่นถ่ายรูปลงโซเชียล ร้านก็เริ่มเป็นที่รู้จัก ดาวเริ่มภูมิใจ แม้จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ก็เป็นของตนเอง ไม่ต้องโกหกหรืออวดรวย อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านบางคนก็ยังพูดกระทบว่า อ๋อ เมียฝรั่ง แต่สุดท้ายก็ต้องมาตั้งร้านเหมือนคนอื่น ดาวก็แอบน้อยใจ แต่จอห์นก็ปลอบว่า ทำงานด้วยตัวเองถึงจะเหนื่อย แต่ภูมิใจกว่าการโกหกนะ แอน เมียฝรั่งอีกคนที่รวยจริง กลับมาบ้านพร้อมสามีเยอรมัน เปิดคาเฟ่หรูใกล้ตลาด ตกแต่งสวยงาม มีเครื่องปรับอากาศ คนในหมู่บ้านแห่ไปคาเฟ่ของแอน ทำให้ร้านของดาว ลูกค้าก็ลดลง ดาวรู้สึกเจ็บปวดอีกครั้ง และถูกเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติ แอนแอบพูดจาดูถูกว่า คนเราน่ะ ถ้ามีฝรั่งจนๆ ก็ต้องลำบากไปตลอดแหละ ดาวได้ยินยิ่งโกรธ จอห์นกลับไม่โกรธ เขายิ้มและบอกว่าเราไม่ต้องแข่งกับใคร แค่ทำให้ดีที่สุด แต่ดาวในใจก็ยังไม่ยอมแพ้ ดาวเริ่มทะเลาะกับจอห์นบ่อยขึ้น เพราะเธออยากให้ร้านดูหรูขึ้น เพื่อแข่งกับคาเฟ่ของแอน แต่จอห์นยืนยันจะค่อยๆพัฒนา ดาวเริ่มกลับไปคิดถึงการสร้างภาพอีกครั้ง เช่น ซื้อของตกแต่งเกินความจำเป็น ยืมเงินนอกระบบมาปรับปรุงร้าน จอห์นไม่พอใจที่ดาวไม่ฟังและบอกว่าเงินเรามีเท่านี้ อย่าใช้เกินตัว ดาวรู้สึกว่าตัวเองถูกจำกัด จึงเริ่มระบายกับเพื่อนบ้าน บางคนว่าอยู่กับฝรั่งจนๆ มันเหนื่อยแบบนี้นี่เอง ความสัมพันธ์ก็เริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง ร้านของดาวก็เริ่มสวยขึ้น แต่รายได้ไม่พอจ่ายหนี้นอกระบบ เจ้าหนี้ก็ตามทวงถึงบ้าน ดาวพยายามปิดบังจอน แต่สุดท้ายความจริงก็แตก จอนเสียใจมากที่ดาวยังไม่เลิกนิสัยเดิม จอนบอกว่าจะขายที่ดินเล็กๆที่อังกฤษเพื่อใช้หนี้ แต่เตือนดาวว่านี่คือครั้งสุดท้ายนะ ดาวเริ่มสำนึก แต่ก็ยังรู้สึกอับอายที่ทำให้สามีต้องเสียสละเพราะความดื้อของตน วันหนึ่ง จอห์นเจ็บป่วยกะทันหันเพราะทำงานหนักและเครียดจากหนี้สิน ดาวต้องดูแลเขาและร้านไปพร้อมๆกัน ในช่วงนี้ ดาวได้เห็นความจริงว่าความรักและชีวิตคู่สำคัญกว่าคำพูดของคนในหมู่บ้าน เธอได้เรียนรู้ว่าจากการที่ลูกค้าประจำบอกเธอว่า เราไม่ได้มากินเพราะร้านหรู แต่เพราะอาหารอร่อยและจริงใจ ดาวเริ่มตัดสินใจว่าจะไม่แข่งกับใครอีกแล้ว แต่จะตั้งใจทำร้านให้ดีตามกำลัง ดาวประกาศต่อหน้าลูกค้าและชาวบ้านในงานบุญว่า ฉันอาจไม่รวยเหมือนใคร แต่ฉันภูมิใจที่มีครอบครัวและทำมาหากินสุจริต หลายคนที่เคยดูถูกเริ่มเปลี่ยนท่าที มาให้กำลังใจเธอและชื่นชมในความกล้าที่จะยืนด้วยขาของตนเอง แอนแม้จะยังรวยแต่เริ่มมีปัญหากับสามีฝรั่งที่เจ้าชู้ ทำให้คนในหมู่บ้านเห็นว่าเงินไม่ได้แก้ปัญหาชีวิตคู่ได้เสมอไป จอห์นฟื้นตัวขึ้นและยิ้มอย่างภูมิใจที่ดาวเปลี่ยนแปลงจริงๆ